I C O C O โอ้โห I C
สุดยอด
I C
สู้ไหมสู้ไหม
จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเลย
เอายาต่อ
อย่าเสียชื่ออรดีนะ
ต้องนอนหนาวสาวไทย ใครประมือขอให้ได้แฟนใหม่จ้า หายได้มันเก็บบ่ทันในมือนี่
โอ้ย
เฮ็ดจังไดจังสิได้เงินเพิ่นเนี่ยมันครบเป็นหยัง
แมนอีหลีแหละครับผม
ขอบพระคุณมากๆนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแป๊บหนึ่งนะคะสักชั่วโมงหนึ่งนะคะถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
นะ บ่ได้ลองดอกเพลงนะโดนไปนั่นนะ
ขอบคุณหลายๆค่ะโอ้ย มาหอดยุคนี้ผู้ใดก็มีโทรศัพท์เนาะ
เออ
ไหนๆมาแล้วก็ไม่ต้องให้เสียเที่ยวต้องได้ถ่ายรูปกับแอนอรดีค่ะ เพิ่นว่านะคะ
ครับ
ถ่ายกับแอนบ่ได้ก็ถ่ายน้ำน้องเวฟก่อนค่ะ นี่พี่น้องจากฝั่งลาวมาหลายบ่จ้ามื้อนี้มาหลายบ่
นี่บ่นอครับพี่น้องฟังเอา
มาซุมือพี่น้องฝั่งลาวมาซุมือเพราะว่ามีงานโดดๆมาเถื่อขอบคุณจ้า จ้า จ้า อันใดก่อนค่ะ มือได้เสียวผัวมานำพะนะ
ว่า
มือที่ว่างน้ำกันค่ะจังสิได้มานำ
วันนี้มีงานคนละหมองครับแม่
มีงานคนละหมองนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับประเพณีออกพรรษาบุญบั้งไฟพญานาคโลกแล้วก็แข่งขันเรือยาว
ครับผม
ยิ่งใหญ่อลังการเด้โพนปีไสหนองคาย
แม่นครับผม ครับ
พูนพี่น้องสุดหูสุดตา ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะเดี๋ยวในช่วงนี้ฝากผลงานเพลงช้าๆกับบริษัทท็อปไลน์มิวสิกค่ะผลงานเพลงที่แอนอรดีได้นำมา cover ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ตอนนี้2 ล้านกว่าวิวแล้วทาง YouTube นะคะขอบคุณพี่น้องที่ซอยกันสนับสนุนแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ค่ะ วันนี้มีใครเลือกไม่ได้ไหมคะอยากเก็บไว้ทั้งสองคนมีไหม มันเลือกยากมันทำใจลำบาก
โอ้โห
มันบอกบ่ถือ มันคิดฮอดเขา
โอ้ย
เจ๊ ในใจอยากได้สอง
ผลงานเพลงของเราสุดจากแอนอรดีครับผม
พิเศษสำหรับคนเจ้าชู้ ใครไม่มีผัว อีสานบ้านเฮางานยังกะจังหมอ ขอเสียงแม่ห้างหน่อยนะ
แม่ห้างจังไหนมาหลายในพ่อพี่ใสนี่